สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาขอแนะนำภาพยนตร์น่าดูอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ ของทางไอชีอีนะครับ ปอยตรีชฎากับลุคนางร้ายสุดสวยจากหนังจีนดาบตัดวายุงามล้นเหลือมากๆเลยนะครับ หลังจากมีข่าวว่าจะได้รับบทนำเด่นมาเป็นปีแล้วในที่สุดผลงานก็ออกมาให้พวกเราได้เชยชมกันสักทีนะครับสำหรับปอยตรีชฎาจากภาพยนตร์ออนไลน์เรื่องดาบตัดวายุ The Blade of Wind 2020 เข้าฉายเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาทางเว็บและแอปไอชีอีนะครับ ส่วนซับไทยก็ฉายไปเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมานี้เช่นกันครับ เรื่องนี้ปอยสาวเล่นเป็นตัวร้าย แต่ทำไมถึงดูสวยกว่านางเอกล่ะครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นเสียเวลาเราก็ไปดูฟังเรื่องย่อๆกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เรื่องราวก็ เป็นศิษย์สำนักดาบอสูรที่เข้ามาพัวพันกับแผนการร้ายของมนุษย์งูในยุทธภพนะครับ ระหว่างการหนีตายเธอได้พบกับเพื่อนร่วมชะตาอีกสองคน ทั้งสามกลายเป็นเพื่อนรักกันและร่วมกันสืบหาผู้บงการแผนการร้ายทั้งหมด โดยเรื่องนี้ปอยตรีชฎาเล่นเป็นฮูหยินเหวยตู ซึ่งเป็นฝ่ายตัวร้ายรับประกันได้เลยว่าได้เห็นปอยในบทบาทที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนเลยนะครับ เราก็จะได้ชมความสวยความสามารถของเธอในเรื่องนี้กันนะครับ ถ้าหากว่าใครชื่นชอบเธอติดตามเธอก็ขอเอาให้ใจช่วยผลงานของเธอในชิ้นนี้กันนะครับ ไปดูไปชมกันได้นะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ และไม่เคยเห็นปลอยในลุคนี้มาก่อนแน่นอนครับ เรื่องนี้ก็นำแสดงโดยปลอยตรีชฎา นาเว่ย เฉินเฟย และเฉินเจ้าอยู่นะครับ ก็ไปหาชมกันได้แล้วนะครับ